บิลต์อินที่แทรกความละมุน เหมือนยกกลิ่นอายห้องพักโรงแรม มาเติมให้ห้องนอนของบ้านหลังนี้อบอุ่นขึ้นอีกขั้น ไพร์ม24 Interior จะพาไปดูกันค่ะ ความละมุนที่เห็นไม่ได้มาจากวัสดุอย่างเดียว แต่เกิดจากกิมมิคเล็กๆ ที่ดีไซเนอร์ซ่อนเอาไว้ด้วย เริ่มจากลายไม้ที่ไล่โทนตั้งแต่หัวเตียง พื้น ไปจนถึงโซนเคาน์เตอร์ทีวี คุมเฉดตั้งแต่ไม้สีเข้มไปจนถึงเฉดอ่อน ผสมวัสดุหลายแบบ ทั้งพื้น SPC ลามิเนต ผนังปูน สีออฟไวท์โทนอุ่น ทุกอย่างถูกจัดให้อยู่ในโทนเดียวกัน แล้วตัดด้วยเส้นสีดำจาก fitting มือจับและขอบหน้าต่าง ภาพรวมจึงเป็น monotone อุ่นๆ กลมกลืน มีมิติและไม่ดูจำเจเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งคือเส้นลาย ดีไซเนอร์เลือกใช้เส้นตั้งในหลายมุมของห้อง ช่วยให้ดูโปร่ง ลื่นตา และไม่อึดอัด เป็น detail เล็กๆ ที่ช่วย balance พื้นที่ได้ดีมาก และอีกเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้คือ แสง ที่นี่สามารถเปิดปิดช่องแสงธรรมชาติได้ ไม่ใช่แค่ผ้าม่าน แต่ซ่อนช่องหน้าต่างไว้ในชุดบิลต์อิน อยากพักก็ปิด อยากรับแสง ลม หรือแดดอ่อนๆ ก็เปิดได้ทันที ปรับการใช้งานได้ยืดหยุ่นมากๆค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด trick ดีๆ ในงานบิลต์อิน หรือถ้าอยากเริ่มทำห้องสวยๆ แบบนี้ ทักมาปรึกษา ไพร์ม24 Interior ได้เลยค่ะ